You made it.
มา
You can reach the street level from there.
ไปเลย
What are conditions like up there?
แค่ ต่อกันเลยนะครับ
แคะต่อ เลยนะฮะ
It's gotten pretty bad.
ในเกม Resident Evil
Hell on Earth isn't much of a stretch.
กำโทษ
เฮ้ยตูโดนยิง
เนี่ยผมเราอยู่ใน part ที่เท่าไหร่ครับ
part ที่สามครับ
เฮ้ย หนูเข้ากล้องด้วย
ครั้ง
หนูเป็นเกมเมอร์มือใหม่ค่ะ
ไม่มาช่วยกูเลยนะพัดครับ
วันนี้จะมาอยู่ในสโลเกนกำโทษ
สโลแกน
อืม
สโล กรรมครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ก็อยู่กับนายคิดกระจิตรวยนะครับ กับเลียวจวยนะครับ
<laughs>
ไม่ใช่ละ รายการเขาจะเละเทะหมดอ่ะปล่อยให้คุณฮิตพูดต่อไป
ใช่ครับผมและคนที่พูดแทรกคือ คือยูเมโห เจ้าโทษ
<laughs> ยูเมโกะ สวัสดีครับผมเจ้าเก่าที่เดิมนะครับ รามคำแหงซอยสี่
ใช่ครับผมยูมวยหัวเคนะฮะ
ไม่ใช่ ถึงหัวไม่เคะแต่หัวก็ม่วงนะครับ
และอยู่คุณพวยหัวคัดกรรม
เพราะไอ้ต่อ
ผมมีหน้าที่เล่นครับ ผู้คุณภาคไปเลยครับ
อ่ะตอนนี้เนี่ยลีออนเนี่ยกำลังเขย่าไข่แดงแทงไข่ ดำ
You two will have to cross that part of town to get to the
ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย
เฮ้ย มันมีซอมบี้ตัวหนึ่งอะ
cathedral. Keep your lines open in case you run into trouble.
ก็ยิง มันสิครับคุณจะพูดทำไม
ยิง อ้าว โดนพัด เฮ้ย ขึ้นมาบนเมืองแล้ว ตัวนี้มีขวาน ตัวนี้มีขวาน ครับ
ไม่รู้ผมเล่นลีน่าคุงผมครับ คุณแคสไปเลยครับ เสียใจแต่ไม่แคร์
อ้าวฮาริน่าโดนรถชน
Why do I feel like this is just the tip of the iceberg?
คุณโง่หรือคุณโง่ครับคุณพัด
วิชอรี่วู้ฮู้
เอ้ยแม่งทำไมผมโดนรถชนอ่ะ อ้าว
บอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่ Head and Shoulder
ไม่สะท้อนอีกแล้ว
ถุยมันต้องแข่ง
เออ
มาใคร
ไม่รู้ เสียงสะท้อนอ่ะ
เออไม่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้เปิดไอ้นี่ในเกมหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เปิด ตอนแรก
คุณต้องหันไมค์
ตอนแรกมันก็ไม่เป็นหรอก แต่พอมีไฟ
เป็นเท่านั้นแหละ
มีใครอยู่ในสาย
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมลองปิดไมค์แป๊บนะ
ลองพูดนะครับ อ่า หายแล้วครับ
ปิดเลย
เอ้า อะไรมันจะลำบากขนาดนี้ครับ
ห้อยควาย
เอาไรมึงช่าง
ตายไส้เหี้ย
เหลือเกิน เฮ้ยในเขตนี้ครับความอยากของคุณคุยหกครับครับ
เหรอครับ
ครับ
ขับ chopper มา เออ
เอ้ยแต่หัวอาหาร
หารังแกประชาชน โหแม่งแต่งชุดทหารโคตรเท่ เฮ้ยขวาน อุ้ย เฮ้ย เยส ยอนก็เล่นอยู่เป็นปืนเดียวนะครับ
นี่ออเล่นพงไงมัน
ทหาร คอมมานโด
มันถนัด quick shot
ยิงก็ไม่เข้าเลย
โอ้ยบอดนี่นะว่ายิงเข้าไหมเนี่ย
คนที่มาเกณฑ์อยู่ในทีมนี้ก็คือ ดักดาร์คฮิโรชิอะไรประมาณนั้น ขึ้นดิเฮ้ยเร็ว
เฮลโหลเอ้ยผมแจกคีเมโทรใครเอาบ้าง
ตัวขี้ตัวขี้
ไม่เอาอะไรคนที่อยู่ในคลิปคุณมันรวยหัวเคียวครับ
อ่ะผมแจกคีเมโทรเอาเอาไปไว้ใต้ description นะ
เอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมขอดิผมขอเดี๋ยวผมจะเอาไปทำกิจกรรม
วิ่ง
โอเคนะนะขอนะ
แค่นี้มีแค่นี้แหละแต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าอันไหนมันใช้แล้วอันไหนยังไม่ได้ใช้เว้ย
เอามาเอามาเอามาเดี๋ยวเดี๋ยววันนึง
มันเป็นที่เขากดมันเป็นที่เขาให้
คุณก็ไปคุยกันสองคนดีครับ ผมแคสเกมอยู่นะครับ
โอเคพี่เลียวงั้นเราแยกกันไปไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอ่ะเราเงียบไปก่อนให้เขาแคสเก่งมาเสร็จแล้วเรา
ก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะแล้วอยากได้นะครับก็ ขอคุณเลียวนะครับ
ชิบหายละ
เพราะว่าตอนนี้ผมมีแค่อะไรวะ
Having a bad case of deja vu.
มีแค่ห้าสิบสี่คีย์
ฮะ
ห้าสิบสี่คีย์หรือเปล่า
เอามาจากไหนอะ
ไม่ผมผมมันไปกดที่ว่ามันให้ฟรีไว้อ่ะ
อ๋อ
ที่ไหนเหรอ
ก่อนที่บริษัทมันจะล่มอ่ะบริษัทปุ๊บมันจะล่มอ่ะ
มาพูดในคลิปนี้นะครับผมนะแบบจะโตลิขสิทธิ์ โหพัดแม่งไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
อยู่นี่
อร่อยมั้ง อุ้ยพัดพัด
รอด
อุ้ยพัด
โอ้
ไม่นานไม่มาช่วยเราเลยอะ
เราได้ช่วยนายก็ไม่ตายหรอกอ้อยเดียว
สองสามสี่สี่ห้า
เอาแล้วนะครับผม
สี่สิบแปดคีย์เอง
เฮ้ยผมขอคีผมขอสองคีเอ้ยผมขอคีหนึ่ง
ผมขอคีย์หนึ่ง
คืออะไรผมโพสต์ไปใน Steam เอ้ยผมโพสต์ไปในนี่กี่อันคุณดูดิ
เฮ้ยผมอันนึงเหลือให้ผมอันนึงด้วย
เอ้ยใครเอาคีย์เอาคีย์แรกไปผมจะเอาคีย์อย่างหลังคีย์หนึ่งเดี๋ยวมันซ้ำอีกเดี๋ยวผมหาว่าผมหลอกลวงแจกกิจกรรมหลอกลวง
เฮ้ย คอมมานโดตายยากกับมึง
ผมขอสองคีย์นะผมจะเอาไปเล่นๆในโพสต์
ผมคีย์เดียว
จ้า
ผมขอคีย์เดียว เอา Patdevil ไปไหนอะ
แป๊บ โอ้ยตายเลย
ลีออนเคอร์บูน่ะ
ลีออนสกอตลังนกแท้
อร่อยเลย
งั้นสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ ครับ
กลับมาจบเลย
Only if we wait here.
ครับ
Come on.
นี่แคสจบยังอ่ะ
ยัง
ตอนนี้แคสอยู่และพันไม่ว่างเอากรรม
ไอ้ฉันไม่จะ
แล้วพัดไม่ว่างนะนี่ใครเล่น
แค่เสียใจแต่ไม่
แค่
แค่
ไม่ใช้แป้งเด็กแคร์ใช้นี่ ใช้แป้งเย็นตางงู
บอกให้เขารอดิพัด เอ้า ที่พัดแม่งโดนรถ ชนอีกแหละ
Guess we're not going that way.
อ๋อโดนรถรถตำรวจชนป่ะ
เฮ้ย Digital Key Store แจก key
มาโปรโมทอะไรในคลิปนี้นะ
โอเคสำหรับคุณคนไหนนะครับที่อยากซื้อเกมนะ
Okay.
ไปเลยครับ อี เอส Store Seller นะครับ เป็นทางเลือกหนึ่งครับ
ไหนคีอะไรอีกอะ
เป็นทางเลือกที่หนึ่ง
Good idea. It'll be safer if you keep
เกมครับ
อ๋อ ร้านหนับหนุนผมอะนะหนับหนุน
indoors as much as possible.
ทางเลือกที่สองครับ
เออ
Maybe we can even catch our breath.
ผมคือ Alexis Game Store นะครับผม
ของผมเป็นร้านที่ผมซื้ออยู่เป็นปัจจุบันนะครับ อะไร เอส เอส นั่นน่ะเออ
หรือมาเลยนะได้กีก้าสเลปออนไลน์เนี่ยผมมาเล่นกันเลยนะ
E E S Sales อ่า
อืม
Seller นะ เป็นร้านของคุณ Heat Baker นะครับ ของผมเป็น Great P dot com นะครับ เป็นร้านประจำเลย
นะครับแล้ว
นะครับ
Patdevil มีอะไรจะพูดไหมครับ
ประจำวัน ประจำวันนะครับ ไปขอเกมพี่เขาบ่อย
Move in.
ของพันเดวิลนะครับผมก็
พัดไม่มีคนสนับสนุนเว้ย
เออไม่ครับผมผมเลยเปื่อยไปเลยอุ้ย
เฮ้ยเจอปืนว่ะ
เล่นคันแล้วเย่
เจอปืน
ซี ยูเกนเอ็กซ์เจอปืนแนวแนวแนว
<laughs> เฮ้ยอยากได้ว่ะปืนกลด้วย พาผมขอนะครับ
ไหน
ไม่ให้อ่ะมีอะไรวะ
ไหนวะ
ปืนกลของทหารน่ะ
โอ้
อ๋อมันเป็นลูกซอง
เฮ้ย
เอ้ยอาร์ตผมได้ item rare มาสองอย่าง
มึงจะมาคุยอะไรกันในคลิปนี้เนี่ย
ได้อะไร
โอ้ดูดิอะไรเนี่ย
Move in.
ได้จากไหน
เขาดูทีวีกันเหรอดูดิ
เออมันดูทีวีกัน <coughs> เฮ้ยคุณไอ้นี่ไม่ เปิดดิ
ผมดูก่อนว่าในกีก้าสเลปผมได้เท่าไหร่
เปิดดิ
ฮิตโดเล่นขั้นได้หกพันตายละให้ตายเหอะโรบิน
เอาไม่มีคีย์ไม่มีกุญแจ
พี่เลียว
ครับ
วันวันที่หกนี้เรามา meeting กันไหม
ที่ไหน
เรามาจัด meeting กันไม่ในเกม
โอ้นี่ว่า meeting ของจริง meeting ของจริงอาจจะดีมาก
จัด meeting ในเกมกันเอาไหม
เฮ้ยข้างหลังพัด
โหตัวเฮียโหดูหน้ามันดิ
หน้าไม่น่าเป็นซอมบี้นะ เปิดประตูละ
เฮ้ยใครพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อุ้ย
ผมมีคนอยากซื้อมังกรผมอ่ะ
เฮ้ย เยส ใครบอกลีออนมีปืนเดียวครับ
ที่เรามีหลายปืน
มีทั้งปืนกลปืนรัวมีแมกนัมด้วยนะ
อืมชิ้นละสี่สิบ
Element Killer You spin my head right round right round
คลิปนี้อาจจะเป็นเอ่อเสียงเกรียนอะไรประมาณนี้อุ้ยนี่บอสไปแล้วเนี่ย
โอ้ แรงอ่ะ
พี่เลียวผมมีอะไรจะบอก
ครับ
คีย์ที่ผมให้ไปอ่ะ มันจะมีจริงแค่สามคีย์นะ
ตลก
ที่เหลือมั่ว
เอา บักห้ำหน่อย
คุณสังเกตอีกทีไหนที่พิมพ์เร็วอาจจะจะเป็นคีย์แพ้
ผมเอามาทีเดียวหมดทุกอันครับ พร้อมกัน
<laughs>
Bring. It's like nails on a chalkboard.
เอ้ยเอาตามจริงนะยูเมะ ไม่ว่าไม่โกรธกันนะไอ
อุ้ยพัด
เฮ้ย วิธีกำจัดไอตัวเนี้ยง่ายๆไอตัวไอตัวหลอดเสียงอ่ะ
ตัวหลอดเสียงยิงตรงกลางอ่ะน่ะกลางกลางคอแดงๆน่ะ
เอายิงยิง ยิงก่อนที่มันจะแหวกเสียงอ่ะ
อุ้ยเจอลุม พัดพวกมึงอยู่ไหนนะครับ
<laughs> มึงอยู่ไหน
อยู่คนเดียวเหงานะครับ โอ้โหพาเพื่อนมาด้วยอะพัด เจอเอาเป็นไรพัด เยส กายกรรม อุ้ย โอ้โหแม่งวากวากเก่งวากเก่งอะวากเก่งอะฮะ
เออ ทีมเวิร์
เอ้า
เฮ้ยระวังมันจะกรีดมันจะกรีด
ลบลบลบ อ๋อสงสัยมันวากเก่งนะคุณ
เฮ้ยคีเมโทรมันเป็นยังไงวะ
เยสได้ตังแสนหนึ่ง อ่าแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ
แล้วก็ลงมาข้างล่าง
สัตว์สัตว์สัตว์เป็นไงวะความอิ่มผลสี่เปอร์เซ็นต์โอ้กูต้องซื้อละอาหารให้มึงตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยใช่ไหมเนี่ยเฮียแม่งโอ้
บ้าเนี่ยพาผมลงล่างด้วย
ยังนี้ไม่ขึ้นบนผัดกันเออจำโทษ
เอ้ย
เออ
นี่ไงฉากนี้ไงที่ที่เฮเลน่ามันจะโดดตีลังกาเนี่ยดูนะ
ใช่ใช่
Up and over.
เยสเตียงกะนี่
โหนินนินจานี่ต้องยอมอ่ะ
ฮะใครมา สวัสดีเด็กของยา นี่ตายเลย
มีมังกรนี่ต้องเสียวันละสามห้าถึงหกพันได้อะ ต้องเล่นตลอดแล้วเดี๋ยวมังกรแม่งอิ่ม
ใครเลี้ยงต้องรวยนะเว้ยใครรวย
คืออะไร
อะไร
มีซอมบี้มีการผักด้วยนะครับ
ซอมบี้เป็นเกษตรกรไทยไง
เอ้า
ใช่ครับมัน
มีผัก
ผักผัก เปลี่ยนเป็นลูกทองนะครับแล้วก็ยิงแล้วก็ปังเนี่ย
ใช่
ใคร
ครับหนังแฮ
ก็สองเสียงอ่ะ
ใครครับ
ใครถามครับ ใครคุยกับ
เปล่าเปล่า
อัดคลิปอยู่เข้าใจปะ
กินแบบ ก็แบ่งกับผมนะเอาเบาๆ ไม่เอากิน
โอ้ ยิงก็ยิงว่าว
ในในคีย์ที่ผมส่งมาให้พี่เลียวอ่ะมันอาจจะมีไม่มีก็ได้
เอาเหรอ เอาทำไมอ่ะ
ก็คือ พี่ต้องลองเปิดใช้ดูก่อนใช่ไหม
ใช่
เออยังดีพี่ยังดียังยังดีก็คือพี่
คือทั้งหมดทั้งหมดที่
เอาเป็นกรรม
มีเมโทรแล้วไง
เอาแม่ก็ซื้อผมนึกว่าแม่ซื้อมาด้วยเอาไม่เป็นไร
ทั้งหมดคืออ่า คือมีคนเอามาให้ผมใช่ไหมแต่ มันบอกว่ามีแค่สามอันจริงๆในเนี้ยมีทั้งหมดสี่สิบแปดคีย์ไปสุ่มกันเอาเองนะ
เอาเป็นกรรม เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วป่ะ
เฮ้ยข้างหลัง ฮัท
โอ้
<laughs> แม่ง
เฮ้ยกลับไปเอาได้ไหมเนี่ย
เอาไปเลย
กลับไม่ได้แล้ว โอ้
Survivors, come on.
ช่างแม่งอะ
We have to help them.
เดี๋ยวมานั่งเก็บทีหลัง
ขี่เยอะแยะไหมจ๊ะ
เดี๋ยวผมไปลองคีย์ก่อนนะนึงเดี๋ยวผมเปิดเปิดร้าน item rare ขายแล้วผมมาเอาเย่ได้อีกแล้ว
หรือไม่ก็เสิร์ชหาอากูก็ได้อากูมีอยู่ น่าจะมี
เย่ได้ key แล้วเอ้ยได้ของ item rare แดมเป็ด
เย็ด เดี๋ยวมานะครับ ก็จับ
คอม
รักที่ล้นหา ตื้อตื้อตื้อ เอ้ย NVIDIA ชิป
เฮลีน่า ทำไมนายซุ่มซ่ามอย่างเงี้ย โอ้โห เฮ้ย ไปเก็บเหรียญข้างหลังได้ป่าวะ
มันทันละ
มันขายกันเท่าไหร่วะพวก item อาวุธอะ
สะท้อนอีกแล้ว
โอพันไมค์โคตรสถาน
เฮ้ย อืม เฮ้ย ปิด ปิดเสียง
ครับครับ น้ำ
Survivors, come on. We have to help them.
เฮ้ยคุณจะไปยืนในปั๊มนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมมานะ
Die, you cannibal freaks! Where the hell are they coming from? Move it. Move it.
พัด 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 เข้ามุมเลย เข้ามุมเลย มุมเลย เพราะเดี๋ยวรถมันจะมา เข้าทางนี้พัด พัด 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 มาแล้ว
ได้ยินไหม
Holy shit.
โอ้อะไรเอามาอะไรมาเต็มเลยเมื่อกี้
ตอนนี้ไอ้นี่ผมค้างแล้วอะเออ God Mode มันเป็นเกมยังไงอะ ฮัลโหล
อะไร
ฮัลโหล God Mode มันเป็นเกมยังไงอะ
โอ้ แล้วคุณมาถามอะไรในนี้ฮะ โอ้
กำพี่เลียวกำลัง ฝึกคีย์ใช่ไหมตอน
Someone shoot the gas!
นี้
We can blow these things to kingdom come!
ไม่ใช่ กำลังกล้าอยู่
น้ำอะไรอะ
กะ
เล่นสงกรานต์กัน
Ui.
ผมรู้ว่าวันเด็กโคตรเซ็งอะ ว่าผมยังเห็นเขาไหว้แม่อยู่เลย พรุ่งนี้ผมก็ต้องไปซื้อพวง มาลัยไปไหว้พ่อ
Hey, come on!
แล้ว
It's safer here!
โอ้
น้ำวันเด็ก
There's a gun shop up ahead. We can rearm there.
นั่งขำอยู่แม่ง
Probably find more people there too.
ขายระเบิดกันหมื่นนึง
What do you think?
ขำอยู่อ่ะพวกยศยศน้อยๆอ่ะ
ระเบิดอะไร
ระเบิดธรรมดาที่เราใช้เนี่ยขายหมื่นหนึ่ง
อยากได้ตังค์ไง
พี่เลียว
ก็คลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับนะ ไปดีกว่า
ได้เสื้อกีก้ายังครับ
ไปละ